บดจนกระดูกกลายเป็นผงจากปั้นเหน่งยันแปดทิศกลายเป็นพระยอดขุนพลหลวงปู่ทิมและน้อยคนจะรู้ว่านี่คือต้นแบบของพระผงพลายกุมารอันโด่งดัง จากพิธีสร้างสีผึ้งผีหุงปั้นเหน่งยันแปดทิศของศพผู้มีวิชาตาพูนได้ยกถวายให้หลวงปู่ทิม ราวๆปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสามเมื่อถึงคราววัดไร่วารีอุโบสถไม้ที่สร้างมาตั้งแต่สมัยหลวงปู่สังเท่า เริ่มผุพังปลวกกินกรรมการวัดชาวบ้านและตาพูนจึงประชุมกันแต่ปูนหินดินทรายทางวัดไม่มีปัจจัยซื้อความเห็นของชาวบ้านและตาพูนจึงเสนอให้ทำวัตถุมงคลเพราะมีสีผึ้งผีหุงและกระดูกปั้นเหน่งยันแปดทิศแม้รู้ดีว่าสมัยนั้นทำพระขึ้นมาก็ไม่มีใครเช่าหาแต่ไม่มีทางเลือกอื่น หลวงปู่ทิมลุกขึ้นเดินไปยังห้องทรงไทยกลับออกมาพร้อมพระดินเผาสององค์และบอกว่าใช้ทั้งสององค์นี้เป็นต้นแบบคือขุนแผนพิมพ์ใหญ่บ้านกลางเนื้อแดงขุนแผนพิมพ์เล็กบ้านกลางเนื้อดำ หลวงปู่ทิมกล่าวว่าถ้าจะทำผงพลายต้องเป็นพระพุทธรูปพิมพ์นี้เท่านั้น ผงกระดูกเป็นของแรงจะได้อยู่ใต้พระพุทธรูปมีพุทธคุณแห่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุ้มครองแต่เนื่องจากวัดไม่มีเงินทำบล็อกชาวบ้านจึงเอาน้ำยางพารามาหล่อแม่แบบใช้เวลาหนึ่งวันเต็มกว่ายางจะแข็งตัวหลังวันเพ็ญเดือนสิบสองตาพูนและจ๋าเหม่งนำปั้นเหน่งยันแปดทิศมาทำพิธีซึ่งต้องทำหลังเที่ยงคืนและที่สำคัญต้องทำให้เสร็จภายในคืนเดียว หลวงปู่ทิมนั่งภาวนาอยู่ในอุโบสถไม้ ส่วนด้านนอกตาพูนกับจ๋าเหม่งทำพิธีย่างปั้นเหน่งจนแห้งเกรียมกินเวลาสามชั่วโมงเต็มและบดด้วยครกหินอ่างศิลาพร้อมคาถาสัปเหร่อโบราณที่สืบกันมา สุดท้ายได้ผงสีเทาเหมือนขี้เถ้าตาพูนนำขึ้นไปถวายหลวงปู่ท่านนั่งบริกรรมคาถาจนถึงรุ่งสางหลังจากนั้นชาวบ้านทยอยมาช่วยกันผสมผงกดพระใช้เวลาหนึ่งปีเต็มก่อนเข้าพรรษากว่าจะได้พระจำนวนหนึ่ง หลวงปู่ทิมตั้งชื่อว่าพระยอดขุนพลแต่ชาวบ้านเรียกพระขุนแผนพ่อผงพลายพระชุดนี้ไม่ได้สร้างเพื่อเช่าบูชาแต่ทำเพื่อมอบให้ผู้ที่เอาไม้ปูนหินดินทรายมาช่วยบูรณะวัดดังนั้นพระขุนแผนผงพลายจึงกำเนิดขึ้นเป็นครั้งแรกและเป็นต้นแบบของพระผงพลายกุมารรุ่นต่อๆมา และที่ไม่เคยเปลี่ยนพิมพ์เลยเพราะหลวงปู่ท่านสั่งไว้ว่าถ้าจะทำผงพลายต้องเป็นพระพิมพ์นี้เท่านั้น โปรดติดตามตอนต่อไปจ๋าเหม่งสามสลึงต้นกำเนิดผงพลายกุมารหลวงปู่ทิม เชื่อด้วยปัญญาศรัทธาให้มันจริงอย่าลืมกดติดตามและสนับสนุนช่องด้วยนะครับและพบกันใหม่มะอะอุ